การวิวัฒนาการของละครไทย ความเป็นมาของละครไทย ละครไทยเป็นศิลปะและวัฒนธรรมไทย ซึ่งมีตั้งแต่โบราณ แบ่งออกเป็นละครลำแบบดั้งเดิม ได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน และละครลำที่ประยุกต์ขึ้นใหม่ ได้แก่ ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครเสภา ละครสังคีต ละครร้อง ละครพูด ละครเพลง และละครหลวงวิจิตรวาทการ สมัยสุโขทัย ในสมัยสุโขทัย ไทยได้รับวัฒนธรรมด้านการละครของอินเดียเข้า ศิลปะแห่งการละเล่นพื้นเมืองของไทยคือ ลำและระบำ ก็ได้วิวัฒนาการขึ้น มีการกำหนดแบบแผนแห่งศิลปะการแสดงทั้งสามชนิดไว้เป็นที่แน่นอน และบัญญัติคำเรียกศิลปะแห่งการแสดงดังกล่าวแล้วข้างต้นว่า โขน ละครฟ้อนรำ ส่วนเรื่องละครแก้บนกับละครยก อาจมีสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั้นแล้วเช่นกัน สมัยอยุธยา ได้พัฒนาการแสดงในรูปแบบของละครลำ นับเป็นต้นแบบของละครลำแบบอื่นๆ ต่อมา คือ ละครชาตรี ละครนอก และละครใน สำหรับละครในเป็นละครผู้หญิง แสดงเฉพาะในราชสำนัก ในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนิยม แสดงเรื่อง อิเหนา ซึ่งเจ้าพินทวดีได้สืบทอดท่ารำต่อมาจนถึงสมัยธนบุรี สมัยธนบุรี มีละครลำของหลวงที่มีผู้หญิงและผู้ชายแสดง และมีละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราช ส่วนนาฏศิลป์ที่เป็นการแสดงเพื่อสมโภชพระแก้วมรกต มีทั้งโขน ละครรำ ระบำ และมหรสพต่างๆ สมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่ง โปรดรวบรวมตำราฟ้อนรำและเขียนภาพท่ารำแม่บทบันทึกไว้เป็นหลักฐานมีการพัฒนาโขนเป็นรูปแบบละครใน มีการปรับปรุงระบำสี่บท ซึ่งเป็นระบำมาตรฐานตั้งแต่สุโขทัย ในสมัยนี้ได้เกิดนาฏศิลป์ขึ้นมาหลายชุด เช่น ระบำเมขลารามสูร ในราชนิพนธ์รามเกียรติ์ รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สอง เป็นยุคของนาฏศิลป์ไทย เนื่องจากพระมหากษัตริย์ทรงโปรดละครรำ ท่ารำงดงาม ตามประณีตแบบราชสำนัก มีการฝึกหัดทั้งโขน ละครใน ละครนอก โดยได้ฝึกผู้หญิงให้แสดงละครนอกของหลวง และมีการปรับปรุงเรื่องเครื่องแต่งกาย ยืนเครื่องแบบละครใน รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สาม โปรดให้ยกเลิกละครหลวง ทำให้นาฏศิลป์ไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชน และเกิดการแสดงของเอกชนขึ้นหลายคณะ ศิลปินที่มีความสามารถสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เป็นแบบแผนกันต่อมา รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ โปรดให้มีละครรำผู้หญิงในราชสำนักตามเดิม และในเอกชนมีการแสดงละครผู้หญิงและผู้ชาย ในสมัยนี้มีครูทางนาฏศิลป์ได้ชำระพิธีโขนละคร ทูลเกล้าถวายตราไว้เป็นฉบับหลวง และมีการดัดแปลงการรำเบิกโรงชุด ปะเริงมาเป็น รำดอกไม้เงิน ทอง รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้า ในสมัยนี้มีทั้งอนุรักษ์และพัฒนานาฏศิลป์ไทยเพื่อทันสมัย เช่น มีการพัฒนาละครในละครดึกดำบรรพ์ พัฒนาละครรำที่มีอยู่เดิมมาเป็นละครพันทางและละครเสภา และได้กำหนดนาฏศิลป์เป็น ที่บทระบำแทรกอยู่ในละครเรื่องต่างๆ เช่น ระบำเทวดานางฟ้า ในเรื่องกรุงพานะชมชมชมทวีป ระบำตอนนางบุษบากับนางกำนัลชมสาร ในเรื่อง อิเหนา ระบำไก่ เป็นต้น รัชกาลที่หก รัชกาลที่หก เป็นศิลปะด้านนาฏศิลป์เจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์โปรดให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น มีการทำนุบำรุงศิลปะทางโขน ละคร และดนตรีปี่พาทย์ ทำให้ศิลปะทำให้มีการฝึกหัดอย่างมีระเบียบแบบแผน และโปรดตั้งโรงเรียนฝึกหัดนาฏศิลป์ในกรมมหรสพ นอกจากนี้ยังได้มีการปรับปรุงวิธีการแสดงโขนเป็นละครดึกดำบรรพ์ เรื่องรามเกียรติ์ และได้เกิดโขนบรรดาศักดิ์ที่มหาดเล็กแสดงคู่กับโขนเชลยศักดิ์ที่เอกชนแสดง รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ด โปรดให้มีการจัดตั้งศิลปากรขึ้นแทนกรมมหรสพที่ถูกยุบไป ทำให้ศิลปะโขน ละคร ระบำรำฟ้อน ยังคงปรากฏอยู่ เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และพัฒนาสืบต่อไป รัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปด หลวงวิจิตรวาทการ อธิบดีของกรมศิลปากร ได้ก่อตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ศิลปะทางนาฏศิลป์สูญหายไป ในสมัยนี้ได้เกิดละครวิจิตรซึ่งเป็นละครปลุกใจให้รักชาติ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนไทยหันมาสนใจนาฏศิลป์ไทย และได้มีการตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์แทนโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ซึ่งถูกทำลายตอนสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเป็นสถานศึกษานาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ของทางราชการ และเป็นการทำนุบำรุงเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยให้เป็นที่ยกย่องนานาอารยประเทศ รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่เก้า นาฏศิลป์ ละคร ฟ้อน รำ ได้อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาล ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยคิดประดิษฐ์ท่ารำ ระบำชุดใหม่ ได้แก่ ระบำพม่าไทยอธิษฐาน ปัจจุบันได้มีการนำนาฏศิลป์นานาชาติมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำ รูปแบบของการแสดง มีการนำเทคนิคแสง สี เสียง เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการแสดงชุดต่างๆ ปรับปรุงลีลาท่ารำให้เหมาะสมกับฉากบนเวทีการแสดง มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัย ทั้งระบบม่าน ฉากแสง ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ มีระบบเสียงที่สมบูรณ์ มีเครื่องฉายภาพยนตร์ประกอบการแสดง และเผยแพร่ศิลปกรรมทุกสาขานาฏศิลป์ และสร้างนักวิชาการและนักวิจัยในระดับสูง โดยมีการเปิดสอนนาฏศิลป์ไทยในระดับปริญญาเอกอีกหลายแห่ง